นี่เบิ่งบรรยากาศแม่ค้า อยู่ตลาดบ้านนานะครับ ขายได้อยู่ได้กินขายหน่อไม้ขายเห็ดขายหมากบัว นี่ครับบรรยากาศ คึกคักดีครับมาเก็บภาพบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ให้กับพ่อพี่น้องเขาได้ชมนะครับ พระธาตุเก่าแก่พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นี่คือพระธาตุอิงฮังนะครับพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของแขวงสะหวันนะเขต เดี๋ยวเขาจะไป แลกเงินเบิ่งว่าเรทมื้อนี้สิได้เท่าใดนะครับเรทเงิน เดินทางมาจากเมืองอาจสะพังทอง กลับมาฮอดตลาดบ้านนาอีกแล้วนะครับนี่ตลาดน้อยบ้านนา อยู่นี่นี่ครับอยู่ทางสิไปทางสิเข้าไปเซโนนะครับเหลืออีกประมาณยี่สิบโล ที่เข้าไปเซโน อันนี้หวายก็มีนะครับเพิ่นตัดมาใหม่ๆนี่ครับ ชมบรรยากาศ ตลาดบ้านนานะครับนี่ครับ หมากบัวหมากหอยมีหลายครับหมากแตงนี่ แม่ค้าเพิ่นขาย
เป็น
ถุงละจักพันละแม่ค้าหมากแตงนี่
สิบพันกีบ
สิบพันกีบบักกับเขาซื้อเพิ่นอยู่ถุงละประมาณสิบห้าบาทไทย อันทั้งนี้ก็มีหมักทุเรียนหน่อยเล่าถุงละได้ได้แม่ค้า สี่สิบพันอืมกับหมักเขียบ เอียนเพิ่นก็มีเด้อครับนี่เอียนนี่เอียนนี่นี่เอียน นี่ เป็นคูเป็นคูเลยนี่ ตลาดน้อยบ้านนา เมืองอุทุมพรหรือว่าเมืองเซโนนะครับ มาได้ครับนี่ครับบรรยากาศ เป็นขายเครื่องขายของอยู่นี่นี่อยู่โฮมกระทันนี่ แม่ค้ากับมาหลายคู่หลายคนนี่ เห็ดละโงกกับมีพอได้นี่เห็ดละโงก โลละจักพันแม่ค้าเห็ดละโงก
อองอองยิงเนาะ ฮะ
เห็ดละโงกจะโลละจักพัน
เอ้ยบ่แพงดอกโลละห้าหกสิบนี่แหละ
อ่าหกสิบพันบ่ อ๋อนี่ครับโลละห้าสิบพันหกสิบพัน อันนี้อันนี้คือที่แม่นปลาบ่โอ้ปลาดิ นี่ครับปลาเพิ่นก็มี อันอันนี้เป็นหยังอันนี้กบบ่ โอ้ปลาคอใหญ่ นี่ครับ ปลาคอใหญ่แล้วก็นำไปใน หม้อในกะละมังนี่พุ่นน่ะปลาดุกอันนี้ปลาหน้าเฮา กระปู ปลาไม้อ้าวรถโดยสารมาแล้วเตรียมตัวแม่ค้านี่ครับ ไอ้คุณ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นขายของ นี่เบิ่งบรรยากาศแม่ค้า อยู่ตลาดบ้านนานะครับ ขายได้อยู่ได้กินขายหน่อไม้ขายเห็ดขายหมากบัว นี่ครับบรรยากาศ คึกคักดีครับ เวลารถโดยสารมา ก็สิพากันมาขายจังซี่ล่ะนี่ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศการขายสินค้าอยู่ตลาดบ้านนาเฮานี่นี่นี่ นี่แม่ค้า อ่ะ ผู้โดยสารทั้งรถ <laughs> นี่ครับ
นั่นแหละ
อ่ะซื้อในอยู่ในกินเด้อทั้งรถเด้อ นี่ครับนี่หลายอันหลายอย่าง นี่ บรรยากาศคึกคักดีครับ
ซอยแน่เลยนะบ่าวเด้อ
นี่ซื้อหน่อไม้
ซอยเฮาทงนึงนะบ่าว
นี่
อันนี้พอดีเป็นแสนเลยซอยแน่ละซอยง่ายนะ
หน่อไม้ไรเอาและวะแม่หน่อไม้
ไม่เอาเลย
เอาและวะเออ
ข้ามแตงจะบ่ซื้อบ่นี่
เออ เอา
สิบพันกีบ
มาเดี๋ยวเราซื้อบัก หน่อไม้บักแตง หมากบัว นี่ครับบรรยากาศโอ้ซื้อไปหลายแท้เอาไปใส่
ซื้อซื้อไฟฟ้ามี
อยู่ใส่ล่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพโอ้ลงกรุงเทพ
โดย
โอ้เราซื้อไปฝากเมียเราอยู่กรุงเทพครับเอาเอา
เออได้จังมัดเอาเนี่ย
เราอยู่เดินทางลงกรุงเทพ นี่ครับบรรยากาศรถโดยสารมาจอดกับเป็นอย่างนี้แหละครับตลาดบ้านนา เมืองอุทุมพร แห่งสวรรณเขตครับ นี่เอา
ยูทูบเบอร์ว่า
ครับ
ช่องได้ฮะ
คนล่าฝัน ชาแนล เด้อ
โอ้
เอาจะเข้าไปเบิ้ง ผมก็อยู่ไทยคนละผมก็ได้ นี่ครับ ก็ บรรยากาศก็คึกคักดีครับรถมากกับมาจอดซื้อของอยู่ตลอดนะครับนี่ครับรถคันใดมากกับมาจอดซื้อเครื่องซื้อของ นี่ เอากลับมาเลยแม่ค้า <laughs> นี่ครับ บรรยากาศ การขายสินค้าอยู่ตลาดบ้านนาก็คึกคักดีครับ
ขายให้เจ้า
มาเบิ่งฟังทางนี้ก็มีนะครับเด้อบักแตงหลายหลายครับฟังทางนี้บากบัวพร้อม สาวนี่ขายอย่างเจ้า
ขายสลีปิ้ง
ฮะ
สลีปิ้งซื้อซอยแน่
โอ โอสลีปิ้ง
แม่น
โอ้ สลีปิ้งเจ้าโอ้ยพี่นะมันลี่อยู่พี่นะสลีปิ้งแล้วเพิ่นปิ้งสลีถุงละจักพันละนี่
สิบพันกีบ
โอ้ สิบพันกีบ โอ้นี่นะอันนี้มึงเป็นตาเสียเด้อ
แม่น ฮ้อน
เดี๋ยวถามก่อนสาวหยังเจ้า
ๆชื่อสอน
ฮะ
สอน
สอนสาวสอนอยู่บ้านใด
แม่น บ้านนานี่แหละ
บ้านหน้าเนี่ยผู้สาวอยู่บ่ เป็นผู้สาวอยู่บ่
แม่น
ยังบ่มีผู้บ่าวเนาะ
แม่น
ก่อนสิซื้อ ถามว่า Facebook ได้บ่
ได้
เออสิขอ Facebook ก่อนเดี๋ยวจะซื้อซอยเด้อ
ได้
Facebook เจ้าซื้อหยังขอเบิ่งแหน่ เสียวฝาก เอฟ ซี ผู้บ่าวไทย <laughs> นี่สาวสอน ยังเฮียนอยู่บ่หรือเฮียนเศร้าแล้ว
จบแล้ว
เฮียนจบแล้วเนาะ
แม่น
เฮียนจบม.ใด
ปเจ็ด
ม.เจ็ดโอ้เราเก่งอยู่เด้อเราจบม.เจ็ดเด้อสาว นี่ครับเดี๋ยวผมสิเอาลงในคลิปเด้อให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งและขอทักเข้ามาเป็นเพื่อนแล้วเด้อนี่ครับ
ช่องใดเนาะ
คนล่าฝัน ชาแนล เด้อครับไปติดตามเนี่ยเด้อ เอา เอาซอยถุงหนึ่งซื้อซอยสาวสอนกันครับสิบพันกีบนี่ครับข้าวโพดเรามักสลีจีเรา ขายอย่างเนี้ยเจ้า
แตงแล้วมักบัว
แตงกับแมน
แม่นมักบัวกันแม่น
โอ้ เจ้าอยู่บ้านบ้านหน้าบ่
แม่นประมาณนี้ล่ะ
อยู่อยู่ทั้งนี้บ่บ้านหน้าทั้งพุ่นบ่
แม่นนี่แหละ ขึ้นไปนี่กันไปเบิ่งอาราเฟสเด้อ
อ่าเออเอาจะให้ผู้บ่าวทักเพจเข้ามาหาเด้อ
ดู
อ่าขอบใจหลายนี่ครับสาวสอนเรามาขาย หมากบัวขายสลีจีขายหมากแตงแม่นบ่แตงกับของเจ้าเนาะ
แม่น
นี่ครับเลี้ยงไส้ไล่อยู่บักแตงล่าบักลิไม้เฮ็ดกับแม่นตัวนี้
แม่น
อืมเฮ็ดละโงกขาวนี่ครับคู่ละเท่าใดล่ะสาวสอน
ผูละแสน
คู่ละแสนนี่ครับให้ถึงครูไปพร้อมเลยผู้ใดมาซื้อ <laughs> รับรองว่าแซ่บเนาะ นี่ บักพริกแล้วก็มี ไก่ย่างอยู่ในย่างนี่ไก่ก็มีเป็ดก็มี ไก่เป็นโตเลย เป็ดก็เป็นโตเลยครับนี่นี่นี่ มาได้มาได้อยู่ตลาดบ้านหน้า เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต โอ้ ไก่นี่ขายเป็นโตหรือขายเป็นโลไหมค่าไก่นี่ โตว่ะโอ้นี่ครับขายเป็นโตแล้วไก่นี่ มาได้อยู่ในเข่งบ่ บ่ได้อยู่ในกระทอกหมูอยู่ทางเสียโผนเด้อ เพิ่นเอาใส่เข่งไว้นี่นี่นี่เป็ดก็อยู่ในเข่ง อามาได้ครับตลาดบ้านหน้านี่ครับอยู่ เมืองอุทุมพร ออกจากเมืองอุทุมพรนะประมาณยี่สิบโลครับนี่ก็สิ เห็นตลาดบ้านหน้าตลาดน้อยๆนี่บรรยากาศคึกคักดีครับรถคันใดมากก็มาแวะซื้อจอดซื้อ นี่ครับรถโดยสารมากก็จอดซื้อ รถเอ่อรถส่วนตัวมากเพิ่นก็จอดซื้อได้อยู่ในกิน อ่ะ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี เขาได้เบิ่ง นี่ครับ ทางเส้นนี้นะครับทางเส้นเซโนจะไปเซโปนนี่ รถบรรทุกไทยสิเที่ยวหลายขนาดนะครับ ครับผมไปเบิ่งภาพบรรยากาศ รถบรรทุกไทยสิมาหลายเป็นพิเศษเลยทางเส้นนี้ จากสวรรณเขตสิไปเมืองเซโปน แล่นมาเนี่ยสิพอแต่รถบรรทุกไทยครับส่วนหลาย ตอนนี้เขาเข้ามาเมืองเซโนอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะไป แลกเงินเบิ่งว่าเรทมื้อนี้สิได้เท่าใดนะครับเรทเงิน ระหว่างเงินบาทไทยกับเงินกีบลาวนะครับ สิแลกได้บาทหนึ่งต่อจักร้อยกีบนะครับ เดี๋ยวผมสิไปแลก เงินลองเบิ่งตามเบิ่งห้านแลกเงินนะครับ เดี๋ยวจังสิมาแจ้งให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้ฟังกันนะครับว่า เรทเงินมื้อนี้ เงินบาทไทยกับเงินกีบลาว มันสิอยู่เท่าใดนะครับ บาทหนึ่งสิแลกได้จักร้อยกีบของลาวนะครับ ก่อนมันเคยได้บาทหนึ่งต่อเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบกีบ แต่เมื่อนี้ที่ยี่สิบสามแบบนี้ ยี่สิบสามกค ถ้าพันบาทไทยสิแลกเงินกีบได้จักแสนนะครับ สิได้เจ็ดแสนเท่าไหร่ แต่เก่ามันได้เจ็ดแสนกว่า แต่ว่าเมื่อนี้ มันสิลดลงมาอยู่บ่หรืออยู่คงที่นะครับ เดี๋ยวผมสิไปถามเบิ่งแล้วก็จังสิมาแจ้ง เอฟ ซี เขาได้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะครับ ในร้านรับแลกเงินนะครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ เดี๋ยวสิลองไปถามเบิ่งนะครับร้านนี้แหละ เคยเห็นบ่าวเตียงทองมาแลก เรท เงินไทยเงินบาทแลกเท่าไหร่ยัน อ่าพันหนึ่งได้จักแสน ฮะ เมื่อกี้เนี้ยเขาไปถามแล้วนะครับ เงินไทยหนึ่งพันบาทแลกเงินกีบได้เจ็ดแสน หนึ่งพันนะครับเจ็ดแสนหนึ่งพัน มันลงมานะครับตะกี้อาทิตย์ก่อนได้เจ็ดแสนสาม ได้เจ็ดแสนสามหมื่นนะครับบาทนี้เหลือเจ็ดแสนกับหนึ่งพันกีบ นะครับ เงินลาวแข็งค่าขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ อัน กลับไปถามเมื่อแล้วนะครับ เจ็ด หนึ่งพันบาทแรกได้เจ็ดแสนกับหนึ่งพันกีบ ตอนนี้เดินทางมาถึงทางเข้าวัดพระธาตุอิงฮังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปชมพระธาตุอิงฮังอีกเทื่อนึงนะครับบ่ได้เขาหลังจากที่เฮาบ่ได้เขาไปชมดนแล้ว นี่ทางนี้ไปสวรรณเขตนะครับแต่ว่าเฮาสิแวะเขาไปชมพระธาตุอิงฮังไปกราบไหว้พระธาตุอิงฮังซะก่อนนะครับ เอานี่ครับ นี่คือทางเข้าไปวัด พระธาตุอิงฮังนะครับ แล่นเข้าไปอีกประมาณจักสามกิโลก็ฮอดครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปกราบไหว้ไปชมพระธาตุอิงฮังพระธาตุเก่าแก่ ของแขวงสะหวันนะเขต อ่าคู่กันกับพระธาตุ โพนนะครับพระธาตุอิงฮัง เป็นพระธาตุเก่าแก่คือกัน จากสะหวันนะเขตมากับประมาณสิบโลครับบ่ไกลครับ มาหาพระธาตุอิงฮังนี่ ผู้ใดจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้นะครับ อ่ะเดี๋ยว พาเขาไปชมเบิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึง บริเวณวัดแล้วนะครับ วัดแล้วครับ นี่คือบริเวณวัดพระธาตุอิงฮังนะครับ เอาที่ไปเขาทั้งข้างคุณนะครับ นี่คือบ้านธาตุอิงฮัง มาจอดรถทางนี้นะครับ ตอนนี้ได้ยี่เราเนาะแม่ค้าเนาะ
เออได้ ได้ออกมาแล้วคือซอยในขาว
นี่แหละครับตอนนี้เรามาถึงบริเวณวัด วัดพระธาตุอิงฮังนะครับ ซื้อวัดกับซื้อวัดพระธาตุอิงฮังเลยบ่ครับ อืมนี่ครับถามแม่ค้าเพิ่นว่าซื้อวัดกับวัดพระธาตุอิงฮังนะครับ เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปในซุ้มประตู นี่ครับเพื่อไปกราบไหว้พระธาตุอิงฮังนี่ครับตั้งเด่นสง่าอยู่นี่ครับ เป็นพระธาตุเก่าแก่หลายอายุหลายพันปีนะครับ พ่อๆกับพระธาตุโพน มาเก็บภาพบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ให้กับพ่อพี่น้องเขาได้ชมนะครับ พระธาตุเก่าแก่พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นี่คือพระธาตุอิงฮังนะครับพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของแขวงสะหวันนะเขต ต่อจากนั้นก็จะมีพระธาตุโพนนะครับอยู่ทั้งเมืองไส้ผู้ท่องอีกองค์หนึ่ง นะครับ นี่ครับนี่คือพระธาตุอิงฮังนะครับ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของแขวงสะหวันนะเขตครับ สร้างเมื่อปีพศสี่ร้อยครับ เดี๋ยวนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างมาแล้ว สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปีนะครับ เดี๋ยวชุมสิผ้าย่างชมรอบๆพระธาตุอิงฮัง เก็บภาพให้กับ เอฟ ซี เขาได้เบิ่งนะครับนี่ครับ เป็นองค์พระธาตุเก่าแก่นะครับสร้างมาแล้ว สองพัน กว่าปี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปีนะครับ บริเวณวัด บริเวณองค์พระธาตุ นี่คือพระธาตุ อิงฮังนะครับพระธาตุ ศักดิ์สิทธิ์ของชาวแขวงสะหวันนะเขต คู่กันกับพระธาตุโพน อยู่ทั้งเมืองไส้ ผู้ท่อง ทำบุญในน้ำโตะรับบริจาคเพิ่นแล้วผม ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่บริเวณ วัดธาตุอิงฮังนะครับ เมื่อนี้เขาก็มีโอกาสได้มา แวะมาชมอีกเนาะครับวัดพระธาตุอิงฮังพระธาตุเก่าแก่ของชาวแขวงสะหวันนะเขต ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็สามารถมาได้นะครับมาแล้วไปมากลับก็ได้นะครับสำหรับคนไทย ข้ามจากมุกดาหารมากะมาถึง พระธาตุอิงฮังนี่ประมาณสิบห้าโลนะครับ ประมาณสิบห้าโลบ่ไกลครับ ถ้ารถมากกับแป๊บเดียวครับมาเที่ยวแล้วก็กลับช่วงแรกก็กลับได้เลยครับ หรือว่าจะนั่งรถทั่วข้าม สะพานมากกับมาต่อรถ หรือว่ามาเช่ารถมอเตอร์ไซค์รถจักรอยู่สะหวันนะเขตขี่มาเลยก็ได้นะครับนี่ครับ ขี่มาเที่ยวมาชมพระธาตุอิงฮังนี่ออกจากสะหวันนะเขตมาประมาณสิบโลครับบ่ไกล เล่นมาเที่ยวมาชมได้นะครับ สามารถมาได้นะครับมามือเดียวไปกลับก็ได้นะครับสำหรับคนไทย มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงก็ได้ครับมาเที่ยวมาชมพระธาตุอิงฮังนี่ ให้เบิ่งทั้งมุมนี้อีกนะครับ มุมทางนี้ สิมี รูปพานนะครับ เป็น สิเป็นหม่องน้ำพุอยู่นี่นะครับ ประเด็ดรูปพานสีทอง ไว้นี่ในอ่างนี่นะครับ บริเวณ ข้างพิพิธภัณฑ์กับบริเวณข้างเจดีย์นะครับ ก็สิมี ศาลากำแพงศาลาอยู่ข้างกำแพงแล้วก็สิมีรูปพระ องค์พระ ตั้งเรียงรายอยู่ตาม ข้างกำแพงนี่นะครับมันจะมุงหลังคาไว้คล้ายๆครับอยู่วัด ธาตุหลวงทั้งเวียงจันทน์ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศ สถานที่ตั้ง องค์พระธาตุ อิงฮังนะครับ พระธาตุเก่าแก่พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของชาวแขวงสะหวันนะเขต สร้างมาแล้ว สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปีนะครับ ผู้คนก็มากราบไหว้มาสักการะอยู่ตลอดนะครับ มาทุกมื้อ เอาเก็บภาพบรรยากาศให้ครับพี่น้องเราได้เบิ่งกัน ตอนนี้เขาก็เดินทางออกมาจากพระธาตุอิงฮังแล้วนะครับเขาก็สิเข้าไป ในตัวแขวงสะหวันนะเขตบัด เขาก็สิกลับเข้าไปในแขวงสะหวันนะเขตแล้วบัด มาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ ครับทางนี้เข้าไปสะหวันนะเขตนะครับ ออกจากพระธาตุอิงฮังมาแล้ว เอาก็สิพักอยู่สะหวันนะเขตจักคืนหนึ่ง ก่อนสิกลับนะครับเพื่อไปรีวิวตลาด สวรรค์ไส้ก่อนมื้อเช้านะครับ คอยติดตามว่า คอยติดตามเบิ่งนะครับว่าเราสิไปไทย บรรยากาศไสแน่